รู้จักบ้านพี่ปะ
ไม่รู้ว่าพฤจิพิจิ
พฤศจิ
ไหนวะ
โอ้เดี๋ยวไม่ได้เกิด
อ่า ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ เอ็ม เอส ซี สลัดฟรีดอมนะครับผมหรือว่าเอ็นเล่นั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมส่งท้ายปีใหม่กันนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า พาเที่ยวปีใหม่ที่ไหนกันดีนะนะครับโดยวันนี้เราจะแบ่งกันเป็นสองทีมนะครับทีม A และทีม B มาแข่งกันทายจังหวัดจากคำใบ้ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดนั้นๆนะครับโดยทีม A ของเรานะครับนำทีมมาโดยครับแคปอาร์มอากานิชินะครับผม อ่าน้องจูนออกซี่จากสตรีมเมอร์ของเรานะครับผม มิก้านะครับจาก Hearthstone นะครับแล้วก็น้องป๊อปนะครับจาก พับ จี Mobile ของเรานะครับผมส่วนทีม B ของเรานะครับนำทีมมาโดยกัปตันต้านะครับ เอ็ม เอส ซี อ่า FIFA Online นะครับผมน้องจุนเทคเคนนะครับมุกแบ้จากสตรีมเมอร์นะครับแล้วก็น้องปลื้มนะครับจาก พับ จี เช่นเดียวกันนะครับผมก็คือใครสามารถทายครบทั้งสิบห้าจังหวัดได้ก่อนนะครับทีมนั้นเป็นผู้ชนะไปนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทีม A กันก่อนเลยนะครับโอเคครับสาม สอง หนึ่งจังหวัดแรกเริ่มได้เลยครับ
เมืองเมืองกล้วยไข่อ่ะ
ลพบุรีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมืองกล้วยไข่เมืองอะไรอะ
เลยเลยบ้านพี่ไปหน่อยรู้จักบ้านพี่ปะ
ไม่รู้นะทีนี้
เอาไปแล้ว เหนือเหนือเหนือ
ลำพูน
ไม่ถูก
ลำปาง
ลงอีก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 
ไม่ถูก
แพร่
ลงอีก
เชียงราย
สูงไป
เชียงใหม่
วอล
สูงไปสูง
น่า
วอล
ไปอันนั้น
สูงไป
ไดมอนด์วอลไดมอนด์
สูงปี๊ด
นครสวรรค์พุจิ
ขึ้นมาอีกหน่อยนึง
เหนือนครสวรรค์
สุโขทัย
ลงมาอีกหน่อยนึง
ยังไม่ถูกลงมา เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยบ้านพี่
ฮะ ในบ้านพี่แหละ
อ่าเหนือนครสวรรค์
ลำปางลำพูนแพร่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สุโขทัย เออ
ข้ามก่อนไหม
วอลวอลไดมอนด์วอลไดมอนด์เร็ว
วอไดมอนด์วอไดมอนด์
หัวไดมอนด์ หัวไดมอนด์
กำแพงเพชรถูกจ้าไปครับที่สองครับจังหวัดที่สอง
ไอที่สองไอที่สองพี่เร็วๆไอเร็วๆที่สอง
กล้วยแล้วก็ต่อจากกล้วยอ่ะ
ตาก
ออกจากตัว
ตากตากถูกต้องจ้า
อ่า
สามสาม
แล้วก็ ทีมทีมของธีราทรนะ
ลำพูน
อ่าลำพูนถูกจ้า
เนี่ย อ่าแล้วก็บ้านพี่บ้านพี่
ไป
เพิ่งบอกไปเองเพิ่งบอกไปเอง
สกล
นครสวรรค์
ไม่ใช่นครสวรรค์ถูกต้องจ้าพี่
อ่า
เออ
กาตอบถูกครับต่อไปเลยคำที่ห้า
แล้วก็ สามจังหวัดชายแดน
นารานะเอ่อ
ปัตตานี
อ่า
ปัตตานีถูกครับ
นราธิวาส
มอนอ
ปัตตานีถูกแล้วอ่ะ ต่อไป
มอนอ
มอนอ
มอนเรศวรอ่ะ
มหาสารคาม
ไม่ใช่
ใช่
มันอยู่เหนือ
มันอยู่เหนือ
มอนเรศวร
มอนเรศวร
สุโขทัย
ไม่ใช่
ลำพูน ไม่ใช่
พูดไปแล้ว
เอิร์ธแปลว่าอะไรเอิร์ธอ่ะ
แม่ฮ่องสอดเหรอ่ะ
เอิร์ธแปลว่าอะไร
น่านเหรอ
ไม่ใช่
พิษณุโลก
พิษณุโลกถูกต้องครับ
อ่า สวนนก ก่อนถึงนครสวรรค์น่ะสวนนกแหละ
อยุธยา
อืม
สูงกว่าอยุธยา
สวนนก
เหนือกว่าอยุธยา
เออสุพรรณบุรีอ่างทองสระบุรีลพบุรี
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นฟุตบอลมันมันชื่อฮอนบิวอ่ะ
สวนนก ก่อนถึงนครสวรรค์พุจิเหรอ
จีนน่ะจีนน่ะ
ปาปราจีนบุร
จีน
ปราจีนบุรี
ี
เออจีนภาษาอังกฤษว่าอะไร
เออไชน่า
ชัยนาท
เออ
ชัยนาท
ชัยนาท
อ๋อชัยนาท
ถูกต้อง ชัยนาทถูกต้อง อ่าต่อไปต่อไป
อ่า หัวหินหัวหินอยู่ไหน
หัวหินอยู่ไอ้นี่ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบถูกต้องครับ
อ่า แล้วก็เมืองเมืองจระเข้
เมืองจระเข้
จิเหรอ
อ่า
เมืองจระเข้เมือง
ไม่ใช่พจิเหรอ
ถ้าเมือง
อะไรนะอะไรนะจูนว่าอะไรนะ
พจิ พิจิ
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 ไม่ถูก
พิจิตร
ไม่ถูกพิจิตรถูก
พิจิตรพิจิตร
เออ
พิจิตรถูกอ่าต่อไปต่อไป
อะไรวะเนี่ยยาวจัดว่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรอยู่อีสานน่ะอยู่อีสานจังหวัดใหม่
นครราชสีมาบึงกาฬ
สี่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 พยางค์
สุรินทร์ณนครราชสีมาไม่ใช่เออ
ไม่ถูกไม่ถูก
นาจเจริญ
ไม่ถูกครับ
ไอ้ที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่กรุงเทพอ่ะเขาเรียกบางอะไรเก่าๆอะบาง
อำนาจเจริญ บาง ไม่ใช่บางอะไรวะ
บางอะไรบางอะไร
น่าจะยากทีนี้
มันมีสักอย่างอ่ะบางแล้ว
เอ่ออีสานอีสาน
อยู่แถวข้าวสารน่ะอยู่แถวข้าวสารน่ะบางแล้ว
บาง บางบางผมบางเปล่า
อย่างเงี้ยเงี้ยงี้เรียกอะไร
ลำเหรอพี่
อะไรอะลำโปงลางฟ้อน
อ่า
ลำพูนอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยไม่ใช่
อ่า
อ่า
สี่สี่พยางค์อ่ะ
ลำปาง ไม่ใช่โอ้โห
สี่พยางค์
สี่พยางค์
อ่า
อ่า
อีสานอยู่สุรินทร์
มี มีมีคำว่า
อะไรลำพูอ่ะ
เออ
ลำพูน
อู
มีคำว่าลำพู
อุดรอุดรอุดรธานี
อุดรลำพูมีหรือ
อุบลราชธานี
มีคำว่าลำพูนอ่าเนี่ยถูกแล้วสองพยางค์ขาดอีกสองพยางค์
บัวภาษาอังกฤษว่าอะไรบัวโอ้
เออบัวฟาวเลยผิดแล้วผิดแล้วไม่ได้แล้ว
ข้ามข้าม
คำนี้ฟาวคำตอบคือหนองบัวลำพูนะครับอ่าถือว่าใบ้คำว่าคำว่าบัวไปแล้วถือว่าผิดอ่าต่อไป
ฮะ
หมดเวลาแล้วครบแล้วนะครับ
ได้ได้สิบกว่าคำถือว่าโอเค
ได้ไปทั้งหมดเก้าคะแนนสำหรับทีม A นะครับมาดูทีม B บ้างนะครับทีม B นี่สองสาวสวยนะครับน้องบุ๊กแบร์นะครับผมมาเป็น
ไอจุนดิ
ใบ้
ทีมนี้อ่ะ
นะครับผม
อะไรพี่
จุนบอกจุนไม่รับใบ้แล้ว
จุนจุนอะไรพี่ไอผมได้พักมาเถอะ
จุนนี่นักใบ้ในตำนานของเรานะครับผมหลังจากที่เขาชนะครั้งที่แล้วเขาก็บอกเขาจะไม่ใบ้อีกแล้วนะฮะพอแล้ว
อย่าให้ผมได้เกิดเลย ผมก็เลยเดี๋ยวมันได้เกิด
สามสองหนึ่งจังหวัดแรกมาเลยครับ
อยู่ใกล้ๆพิษณุโลกอ่ะ
นครสวรรค์
ไม่ใช่
กำแพงเพชร
สุโขทัย
เอ้ยเออสุโขทัย
ถูกต้องครับ
สุดจัดสุดจัด
อ่าอยู่เหนือ ใกล้ๆกับใหม่อ่ะใกล้ๆกับใหม่
เชียงราย
เออ
ถูกครับ
สุดยอดอ่าอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
ลำ
ลำเหรอ
อ่ะ
ลำปาง
เออ
ลำปางถูกต้องครับ
เยี่ย
อ่าจังหวัดใหม่จังหวัดใหม่ที่เพิ่งเกิด
บึงกาฬ
อ่าไม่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 ที่ชอบไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรกันเนี้ยชอบไปเขื่อนกันอะ
เดือระบำ
เอ้ยไม่ใช่
ข้ามได้ไหมเนี่ย
มีมีคำมีคำใบ้ไหม
เออ เออเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้พูดถูกเมื่อกี้เออเออเออใช่ใช่
บุรีถูกต้องครับ
โอ้โหโคตร
จังหวัดใหม่ตรงไหนเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ย
เอาขอโทษแล้วกันนะนึกไม่ออกนะโทษทีอยู่ไหนวะอันนี้อันนี้คือที่ไหนวะเนี่ย
ต้องข้ามนะ
ไม่ข้ามครับไม่ข้ามก็ได้
เฮ้ยศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้
อยู่อยู่ขวาสุดครับขวาสุดอยู่ใกล้ๆกับอุดรธานี
อุบลราชธานีปะ
บนไม่ถูกจ้า
ไม่ใช่อุบล
บุรีรัมย์ไม่ถูกจ้า
ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้
ศรีสะเกษปะ
ศรีสะเกษไม่ถูกจ้า
ไม่ไม่ไม่อยู่ใกล้ๆกับมุกดาหารลงมาข้างล่างมุกดาหารอะ
มหาสารคามบอกไม่ใช่อะไรวะ
มหาไม่ถูกจ้า
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็ยังไม่ถูกจ้า
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไม่ถูก
ไปแล้วศรีสะเกษ
จะจะครบทุกอย่างแล้วไหมเนาะ
อะไรวะมันเลยมีอะไรอยู่อีกวะ
อำนาจเจริญ
เออถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เหี้ย
เอาเรื่อง
อ่านี่คือที่ไหนเนี่ยไหนวะคือที่ไหนอะ
ลองพูดลองพูดจังหวัดมาเดี๋ยวช่วยไป
เราพูดเอ้าก็ก็เฟลดิไม่ไม่ไม่พูดบ้า
โอ้คุณที่หลอกลวงเลยไม่ธรรมดา
มีภาษาอังกฤษไหมภาษาภาษาอังกฤษอ่ะ
ระโอ้ระดับภาษาอังกฤษอันนี้เหรอสมอ่า smoke อ่ะมันคืออะไร smoke
วันเหรอ
ปัน
ไม่ไม่
บุรี
อ่ะอ่ะอะอะไรอ่ะ
บุรีรัมย์
yes
เออเออโอเค
จ้า
ไป
บุหรี่
บุหรี่
บุรีรัมย์
เออ อันนี้คือที่ไหนวะ
คำต่อไปเลยจ้า
ข้ามข้ามข้าม
ข้าข้ามเลยเหรอ ข้ามข้ามเลยเหรอ
ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้
อืม ที่ไหนวะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยชิบหายละ อ่า ภาษาอังกฤษก็ยากด้วยสิ อะไรดีวะ อื
ลองพูดพูดมาก่อนก็ได้
ม
พูดเลยเราพูดพูดมาก่อน
อ่า พูดอะไรดีล่ะ
เอาละครับติดอยู่ที่คำที่เจ็ดนะครับตอนนี้
ภาคไหนภาคไหน
อยู่ภาคไหน
ภาคไหน
อยู่โอ๊ยนี่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ภาคไหนเดี๋ยวก่อนขอแป๊บหนึ่ง
<laughs>
เอาตายแล้วงานเข้าที่คนภาคนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออยู่อยู่ใต้สุดเลยล่างปัตตานีใต้สุดเลย
ใช่
ภูเก็ต
ใต้ใต้
ภูเก็ต
ภูเก็ตไม่ถูก
ภูเก็ตมันไม่ใต้สุด
ยะลายะลายะลา
เอออยู่ใกล้กับยะลาใกล้
นั่นแหละ
ระนอง
ใกล้ใกล้กันเลย
สุราษฎร์ธานี
ระนอง
นราธิวาส
ไม่ใช่ระนองไม่ใช่
นราธิวาสถูกต้อง
นราธิวาส
แก้วมา
ครับ
เออ
ลิเก
นราธิวาสถูกต้องครับ
นราธิวาส โอ้โหหาไม่เจอจริง
นราธิวาส
อันนี้
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เป็น อ่าเป็นชื่อหมู่เกาะด้วยอ่ะ เป็นชื่อจังหวัดด้วยอ่ะ
ตราดปะตราดปะเอ้ยไม่ใช่ดิ
อยู่อยู่ใต้เหมือนกันปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตราดครับ
ตราด
อยู่ใต้ปะ
หาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้อ่ะ
พังงา
พังงากระบี่
เอ้ย
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังไม่ถูก
แต่แต่เป็น
ชื่อเกาะด้วยเหรอ
ภูเก็ตภูเก็ต
ไม่ไม่เชิงชื่อเกาะขนาดนั้นอะแต่ว่าคือมันมันมีที่มันเป็นสถานที่เที่ยวที่เรียกว่าหมู่เกาะแล้วก็ตะต่อตามต่อด้วยชื่อจังหวัดนะมั้ง
ไม่ถูกไม่ถูก
หมูเกาะหมูเกาะเกต
มันไม่ใช่เกาะใหญ่โอ้ยเขากวนทีมเราอ่ะไม่นะ
อันนี้ อันนี้เป็นจังหวัดปะ
คนกวนแล้วเป็นจังหวัดใช่มันคือจังหวัดก็เขาให้ชื่อจังหวัดมา
สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีเหรอ
สุราษฎร์ยังไม่ถูก
รา ษฎร์ไม่ใช่สุราษฎร์
ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ก็อะไรอะ
ก็อะไรอ่ะ
มันคือที่ไหนวะ
มีน้ำทะเลไหมมีน้ำทะเลไหม
มีมีมี
สวยไหมคน
อยู่ใต้ใช่ไหม
เฮ้ยจังหวัดจังหวัดเขาไม่มีน้ำทะเลแต่ว่าหมู่เกาะ
ใต้ลึก
คนไปเที่ยวไหมมีคนไปเที่ยวไหม
มี
มีคนไปเที่ยวเคยไปเที่ยวอยู่เหมือนกันก็เลยรู้นี่ไงว่ามันเป็นชื่อหมู่เกาะแล้วก็แบบว่าตามด้วยชื่อ
โอ้ย นี่ช่วยแล้ว ชื่อ
หมู่เกาะอะไร
นั้น
มันมีเป็นชื่อหมู่เกาะแต่ว่า
วะ
เป็นชื่อจังหวัดแต่ว่ามันไม่ได้ใกล้เคียงกันเลยนะ
เออมัน ใช่แต่มันไม่ใกล้เคียงกันเออ
จังหวัดกับหมู่เกาะ
อ้าว
ใช่ใช่มันไม่ได้ใกล้เคียงกัน
มีคำว่าสู่มีคำว่าสู่
นี่ช่วย
เอ้ยเอ้ยมีคนไม่
นี่ช่วย
สุนัขเปล่า
สุ
เออสุนัขเปล่า
สุไหงโกลกเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ด้วยโกโลกอะไรวะ
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนตอบถูกมีคนตอบถูก
สุรินทร์สุรินทร์ถูกต้องครับ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์ถูก
สุดยอด
เกาะ
ครับสุรินทร์
สุดยอด
สุรินทร์เหรอ
ถูกครับ
มันมีหมู่เกาะสุรินทร์อยู่ใช่ครับ
วัด
โอ้โหไม่รู้เลย
จริงๆขอโทษเราไม่ไม่ถูกจริงว่ะ
ไม่เป็นไร
อยู่ใกล้ๆกับนครนายกอะ
อ่าอยู่ใกล้ๆนครนายก
อืม
ปทุมธานี
หมดเวลาแล้วนะครับโอ้จบไปนะครับ
นายไม่เคยไปเหรอต้าหมูเกาะสุรินทร์
ขอโทษขอโทษคือไปไม่ถูกจริง
ไปท่องเที่ยวไปท่องเที่ยว
อ่าโอเคเดี๋ยวผมนับคะแนนก่อนนะครับสำหรับทีม B ได้ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดคะแนนนะโอ้โหแพ้ไปหนึ่งคะแนน ก็ขอแสดงความยินดีกับทีม A ด้วยนะครับผมก็เป็นเกมสุดท้ายของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับกับอ่าเรียกได้ว่าการทำกิจกรรมของเรานะครับทีม เอ็ม เอส ชลบุรีนะครับผมก่อนที่เราจะลากันไปต้องขออนุญาตนะครับฝากทิ้งท้ายกันนิดนึงกับอ่าเรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะให้แต่ละทีมแล้วกันนะครับตัวแทนทีมได้พูดกล่าวสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรให้กับแฟนๆชาว เอ็ม เอส ชลบุรีแล้วกันนะครับเริ่มจากทีม A ก็ให้เป็นทางกัปตันอาร์มแล้วกันนะครับโสสุดนะครับ เชิญอวยพรปีใหม่แล้วก็
โอเคครับ ก็สำหรับสำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็อย่าลืมติดตามเชียร์พวกเรา
ครับผม
เอ็ม เอส ชลบุรี
ครับก็ขอให้ทุกคนไปเที่ยวอย่างระมัดระวังแล้วกันครับเพราะว่ามีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วครับก็เราก็ต้องรอดครับซีซั่นนี้ <laughs> นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ด้วยครับแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราทีมชลบุรีด้วยครับ
อ่าครับผมครับก็นี่เป็นคำอวยพรปีใหม่นะครับจากพวกเรานะครับทีม เอ็ม เอส ชลบุรีนะครับปีหน้าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้ชมอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับเราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่แล้วก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ปีหน้าครับ